สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้จะพามาตามติดชีวิตรถขุดรถดั้มกันหน่อยครับโอ้ ทีมงานมาตรฐาน มาตรฐานโซนตำบลนาดีครับนี่โอ้ สอไชยยงพัฒนาครับพี่น้อง อู้ใช้เจ้าแคทเลย แคทตัวไหนนี่ มาดูใกล้ๆกันหน่อยครับ โอ้เปิดบ่อใหญ่มากเลยครับพี่น้อง บ่อใหญ่จัด เป็นไร่เลยครับนี่ โอ้ดูสภาพบ่อครับเป็นไร่เป็นไร่เลย รถดำมนโหดปีนบ่อลั่นๆแน่นอนครับงานนี้โอ้รถดำค่อนข้างเยอะครับตอนนี้มาแล้วสี่คัน แคทเทอร์เบล่าสามหนึ่งสองสี่พี่น้อง สามหนึ่งสองนะคันนี้สามหนึ่งสองสี่นะเมื่อกี้ผมอ่านได้สามหนึ่งสองสี่ครับ รุ่นมาร์กไหนรุ่นไหนไม่รู้ครับนี่ เขียนบอกว่าสามหนึ่งสองสี่ครับผม โอ้ มาครับคันที่สองลั่นลั่นครับพี่น้อง สอสุพัฒน์การช่างโอ้โหนี้อู่ไหนครับเนี่ยอยู่ที่ไหนนี่ คันนี้ คันที่สองของวันนี้ของเที่ยวนี้ครับ อีซูเนก้า อู้ น่าจะมีสายลั่นนะครับที่วันนี้น่าจะมีสายลั่นนะครับ โอ้ มาทานมาทาน ปอเปียกไร้สังกัดทีมหนึ่ง โอ้ทีมงานสอไชยยงพัฒนาครับ หรือว่าไชยยงพัฒนา ทีมงานนี้อยู่ที่ บ้านประทัดบุนะครับพี่น้อง บ้านประทัดบุอาโลเขตนั้นครับเขตบ้านอาโล เขตประทัดบุนะครับตำบลนาดี น่าจะตำบลนาดีนะถ้าผมจำไม่ผิด ตำบลนาดีครับผมอำเภอ เมืองสุรินทร์ มาทำการขุดหน้าแปลงขุดตอนนี้ก็อยู่ที่ ตรงนี้เป็นบ้านตำปูงนะพี่น้อง บ้านตำปูงตำบลนาดีครับผม อำเภอเมืองสุรินทร์ จ้วงโดยเจ้าแคท หรือว่าจะแมวยักษ์ โอ้ ค่อนข้างที่จะเนิบๆครับนี่ สไตล์เขาสไตล์แคทเนิบๆครับ แต่ว่ารุนแรง ความเร็วไม่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ความสู้ของเขานี่ระดับต้นๆของโลก แคทเทอร์พิลาครับต้องยกให้เขาเลย นี่ ไชยยงพัฒนา บ้านประทัดบุนะครับนี่หรือว่าประทัดบุอาโล ทักทาย เอฟ ซี โซนประทัดบุอาโลด้วยครับทักทาย เอฟ ซี แซมไซมาให้ด้วยแถวบ้านประทัดบุครับนี่ โอ้ มีสวยมีเขมรเหมือนกันครับเขตนั้น ทักทายด้วยครับ จงเนิบๆพวกนี้จงเนิบๆ สามสองศูนย์สี่หรือว่ารถสิบสองตันนะพี่น้องรุ่นนี้ สามหนึ่งสอง มาจาก เลขสามนี่มาจากไหนไม่ทราบครับที่มาที่ไปของเขาแต่คำว่าหนึ่งสองนี่ก็น่าจะมาจาก สิบสองตันครับ รุ่นของเขา กับแคท เต็มยังครับน่าจะเต็มแล้ว ออกตัวปีนบอลครับมาชมสไตล์แต่ละคัน ค่อนข้างที่จะ ชันครับแต่ว่าก็ดินอยู่ตัวแล้วครับนี่ดูไปแล้วดินอยู่ตัวแล้วครับเขตนี้ เขตแถว ตำบลทางนี้แถวอำเภอเมืองนะครับตำบลนาดีเขตนี้ก็หน้าดินไม่ลึกนะพี่น้องขุดลงมาสัก ไม่ถึงเมตรครับก็จะถึงดินเหนียวแล้วถึงดินตรวจดินเหนียวนะพี่น้อง โอ้ พี่โชเฟอร์จำเป็นหรือเปล่าครับนี่ ตักใครตักมันหรือยังไงครับ โอ้ โชเฟอร์รถดำตักพอแต่ว่าไม่เร็วไม่ฟาดครับ พี่โชเฟอร์รถดำครับเมื่อกี้ตักเอง อันนี้ของแท้มาแล้วครับพี่น้อง ของแท้มาแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวมาดูครับว่าใส่กี่บุ้งกี่ครับนี่ บุ้งกี่ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับนี่ ประมาณศูนย์จุดเท่าไหร่ครับนี่แต่ว่าไม่ถึงคิวแน่นอนครับรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบนี่ ศูนย์จุดหกหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ด ประมาณนั้นครับเต็มที่นะพี่น้อง อันนี้ตักที่สองนะเดี๋ยวมาดูกันว่าใส่กี่ตักครับ ไชยยงพัฒนา จัดจานย่านตำบลนาดีครับนี่ จัดจานย่านประทัดบุ ประทัดบุอาโล โอ้มาฐานมาฐาน เคยขี่รถผ่านอยู่ครับแถวหมู่บ้านนั้นเออเห็นทีมงานนี้ครับคล้ายครับคลาครับนี่คุ้นหน้าคุ้นตา เออแต่จำไม่ได้ว่ามาจากไหนครับเมื่อกี้สอบถามทางด้านพี่โชเฟอร์แล้วบอกว่า เขตประทัดบุครับแหมนึกออกเลยครับนี่ นึกออกมาขึ้นมาทันทีเลย ทีมงานมาตรฐานครับรถขุดรถดำอีกทีมงานหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ครับ โซนอำเภอเมือง แถวประทัดบุครับผม นี่ครับ มาตรฐานมาตรฐาน วิ่งแถวนี้ก็เริ่มต้นราคาสตาร์ทที่ สองร้อยห้าสิบบาทต่อเที่ยวครับเขตนี้ เพราะว่าวิ่งไกลครับ ราคาก็ต้องอยู่ตาม มาตรฐานครับขั้นต่ำสองร้อยห้าสิบบาทต่อเที่ยวนะครับวิ่งไกลขาเดียวก็น่าจะสองกิโลถึงสามกิโลครับนี่ วิ่งเข้าหมู่บ้านอันนี้อยู่กลาง ทุ่งนาเลย กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ อยู่ทางทิศเหนือหมู่บ้านตำปูงครับนี่ออกมาจากหมู่บ้านก็เกือบกิโลครับ เจ็ดแปดร้อยเมตร แต่นี่วิ่งไปขึ้นไปทางใหญ่ครับไปเทอีกหมู่บ้านหนึ่ง เต็มเลยครับ อันนี้เป็นสมอเงิน ฮีโน่ เนิบเนิบครับนี่เกียร์หนึ่งเนิบเนิบ ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเร่งอะไรเลยเนิบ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  โอ้ น่าจะไม่มีลั่นไม่มีเปรสหรือเปล่าครับนี่ ทางค่อนข้างที่จะอยู่ตัวแล้วนี่ ผมมาช้าไปครับพี่น้อง โอ้โห อะไรนี่ โอ้สายโหดสายโหด โอ้มีสายโหดด้วย น่าจะสี่นิ้วครับนี่แฝดสอง ถ้าเจอท่อแฝดสองสี่นิ้วนี่ไม่มีคำว่าธรรมดาครับพี่น้อง เริ่มที่ที่เด็ดกันหน่อยครับ โอ้มีท่านมิดลินอยู่ตรงแบตเตอรี่สี่ท่าน คันนี้น่าจะมาจากอู่หันษาหรือเปล่าครับ เห็นสติ๊กเกอร์บอกว่าอู่หันษานะพี่น้อง โอ้มีแอบรอด้วย มีอะไรอีก โอ้ ดูครับ ลายแต่งติ๊กกงติ๊กเกอร์ครับ ไม่เคยลำบากจะปากดีพี่น้องโอ้โหสุดจัด โอ้ ลมก็แรงๆอยู่ครับนี่ น่าจะมีเสียงลมรบกวนหรือเปล่าครับในคลิป ไม่ทราบเหมือนกันนะ เปิดดูที่ไรละเสียงลมแรงๆครับ อู้ ช่วงโหดๆกันเลยครับนี่บ่อนี้น่าจะเริ่มกันเป็นสัปดาห์แล้วหรือเปล่าครับนี่ อู้ได้ค่อนข้างเยอะแล้วครับ น่าจะได้ดินเป็นพันๆเที่ยวแล้วครับนี่ อันนี้ดินนี้นะเอาผสมที่นี่อู้แน่นเติบครับอยู่ดีมากครับนี่รถไถบดอัดเข้าไปนี่อยู่เลยครับ ดินกรวดผสมดินเหนียวครับนี่ มาตรฐานมาตรฐาน สอไชยยงพัฒนา จัดจานยานอำเภอเมืองสุรินทร์ จัดจานย่านประทัดบุ โอ้ ลืมนับว่ากี่ตาครับแต่เยอะมาก นะครับเอาแล้วครับโอ้ลั่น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  เสียดายทางมันไม่ค่อยโหดครับ โอ้ มีลั่นมีลั่นครับพี่น้อง โอ้ ไปแบบนี้นะครับ ตามกันด้วยจะร็อกหรือว่าทันร็อก ร็อกกี้ฟอร์เวิร์ด อันนี้เป็นร้อยเก้าห้าหรือร้อยเจ็ดห้าครับนี่ ไม่ค่อยทราบเรื่องเครื่องยนต์นะครับผมเพราะว่าเขาอยู่ด้านในครับมองไม่เห็น อยู่ด้านใต้หัวมองไม่เห็นครับ อันนี้เดิมๆครับนี่ ไม่ได้แต่งอะไรมาก ตัดสามตัก สามตักแล้วไม่รู้ว่าใส่กี่ตักครับ โอ้ แคทกับแคท ค่อนข้างที่จะแดดร้อนครับนี่ เริ่มต้นช่วงบ่ายครับนี่หลังจากพักกลางวันทานอาหารเที่ยงครับเริ่มต้นงานช่วงบ่าย อากาศร้อนๆ อุ่นๆครับ มันก็ค่อนข้างอุ่นๆนะพี่น้องแต่ยืนตากแดดนานๆมันก็เหงื่อแตกครับ เหงื่อไหลไคลย้อย อยู่ในร่มนี่ก็หนาวๆครับลมพัดนี่หนาวพอบอกออกมาแดดนี่ร้อนโอ้แปลกครับอากาศนี่ ไชยยงพัฒนา ทีมงานคุณภาพมาตรฐานอีกทีมงานหนึ่งโซนจังหวัดสุรินทร์ครับนี่โซนอำเภอเมือง โซนตำบลนาดีครับ อยู่บ้านประทัดบุนะพี่น้อง หรือว่าประทัดบุอาโล โอ้ใส่ดินข้างเยอะครับนี่เริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาทครับวิ่งไกลใส่ดินข้างเยอะ อยู่ทันรอกออกตัวนะครับ สบายสบายครับนี่เนิบเนิบทางค่อนข้างอยู่ตัวแล้วครับไม่มีปัญหา ระดับนี้ ไปแบบเนิบๆครับ ก็อาจจะไม่ได้ชันเท่าไหร่ครับนี่ พอสมควรไม่ชันเท่าไหร่ ทางก็เริ่มอยู่ตัวแล้วครับสบายสบาย มันมีจังหวะพุ่งอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปชมแมคโครรอบคันนะครับ โอ้ สามหนึ่งสองสี่ แคทเทอร์ปิล่าหรือว่าเจ้าแมว แมวยักษ์ รุ่นใหญ่บอกว่าไอ้หนุ่มอเมริกันว่าอย่างนั้น โอ้มาจากไหนครับนี่ มาจากอเมริกาบ่ เดี๋ยวหาทางขึ้นกันครับพี่น้องตอนนี้อยู่ในโบ มาชมมุมนี้กันนะครับ มุมมองด้านฝั่งของ ท่านโชเฟอร์หรือคนขับ โอ้ อากาศค่อนข้างร้อนครับนี่ ต้องออกมาจากรถครับพี่น้องต้องออกมาจากหัวเก๋ง อากาศค่อนข้างร้อนครับ โอ้ ลักษณะบ่อก็ ความกว้างน่าจะประมาณ ยี่สิบเมตรได้ครับผมความกว้างนี้ ความยาวก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบเมตรครับ สี่สิบถึงห้าสิบเมตรเลย อันนี้ความยาวของบ่อนะ ดูเอาครับความยาวยาวมากครับ ทางนู้นทำเขตเอาไว้แล้วครับ เข้ามุมเอาไว้แล้ว ความลึกตอนนี้เจาะลงไปแล้วน่าจะได้ประมาณสัก สองเมตรกว่าแล้วครับ ตอนนี้เกือบสองเมตรเกือบสามเมตรแล้วครับ ลงไปถึงพื้นข้างล่างนี่ครับ มาแล้วครับตั้งรับ โดยฮิริ ซีรี โอ้ ถ่ายรถมาก็พูดผิดพูดถูกครับนี่ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับพี่น้อง ซีรีส์ห้าร้อยหรือว่าเมกา แหม โอ้เสียงอะไรครับนี่ ดอกแคท เนิบๆครับสไตล์เขาสไตล์แคทนี่ จะไม่เร็วไม่ fast เท่าไหร่นะพี่น้องเนิบๆแต่ว่าแข็งแรงมาตรฐาน โอ้ มาชมครับอีกทีมงานหนึ่งครับนี่ โซนอำเภอเมืองโซนตำบลนาดีของเราของดี โซนตำบลนาดีครับนี่ อีกทีมงานหนึ่งคุณภาพมาตรฐานครับนี่ ไชยยงพัฒนาหรือว่าสอไชยยง อยู่ที่บ้านประทัดบุนะครับ ประทัดบุอาโล มาทำการขุดนาตอนนี้ก็อยู่บ้านตำปูงครับ ก็น่าจะมาช่วง กลางกลางฤดูกาลแล้วฤดูกาลขุดดินก็ตอนนี้ก็ดินอะไรก็อยู่ตัวแล้วครับเริ่มอยู่ตัวแล้ว ช่วงก่อนจะเข้าปีใหม่ครับตอนนี้ก็ปลายปลายเดือนธันวาคมแล้ว ดินก็เริ่มแห้งแล้วครับ เสร็จจากการลงไร่ลงนาเกี่ยวข้าวก็ดินค่อนข้างแห้งแล้วครับ ชาวไร่ชาวนาก็เก็บเกี่ยวเอาข้าวหรือว่าอัดฟงอัดฟางออกหมดแล้วครับ ดินค่อนข้างแห้งแล้ววิ่งสบายครับช่วงนี้ ต้นเดือนมกราหรือว่าหลังปีใหม่นี่ก็น่าจะเต็มร้อยครับจัดเต็ม ทีมงานรถขุดรถดำจัดเต็มครับ ก็ผมก็พามาชมอีกบรรยากาศหนึ่งครับนี่พามาชมให้ได้ได้อ่า หลากหลายมุม หลากหลายทีมงานครับหลากหลายแนวหลากหลายยี่ห้อสำหรับช่องของผมลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับฝากเพื่อนๆมาด้วยนะครับผม ฝากให้กำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อาจให้ชมครับไปให้ได้หลากหลายทีมงานครับนี่ เอฟ ซี รออยู่ครับ สะดวกตรงไหนไปตรงนั้น มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงนี่ หากผมพอไปได้ผมไปแน่นอน ไม่พลาดสายตาผมแน่นอนครับรถขุดรถดำ โซนจังหวัดสุรินทร์ โซนเขตอำเภอใกล้เคียงตำบลใกล้เคียงและหมู่บ้านใกล้เคียงครับ พบกับผมได้เลยลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้ก็พาชมพอเป็นสังเกตครับนี่พอหอมปากหอมคอพอได้พบปะพบเจอกันครับ ทางพี่ๆก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับนี่อนุญาตในการถ่ายทำให้ความสะดวกเต็มที่เต็มพิกัดครับบอกว่าจัดเลยลอโหลน แอร์เลยแอร์เลยนะไป โอ้ ดีสวยแถวนาดีด้วย จัดเต็มครับ อ๋อพอบางพอครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายยาวนะพี่น้องเดี๋ยวจะผมจะพาไปชมที่ทีก็บอกว่ามีรถรถไถสายดันโหดๆเลยอยู่นะที่ทีเดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกคลิปหนึ่งครับตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้ลั่นให้ดูครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมรถไถกันดีกว่าครับ เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณอย่างมากที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอให้ท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ